เออดูตลาด
ดีค่ะทุกคนเรามาเที่ยวตลาดไปโซนอาหารก่อนไป
ไปโซนอาหารก่อนไป
โซนอาหารก่อนแล้วเราก็ไปหาเดินหาซื้ออะไร
โซนอาหารที่นี่
อาหารถุงอะนะ
เออ
ไปสักสองอย่าง
ทางนี้ก็ได้ทางสองซอยนี่เหมือนกันหมดเลยอาหารสามซอยเหมือนกันหมดเลย
ไอ้ ถุงมันบอกไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะเอาสักอย่างสองอย่างก็พอข้าวมันหุงไว้แล้วเธอกินที่บ้านเราหรือเธอจะไปกินกับลูก
เอากินกับพี่ถุงพี่เล็กก็ได้
เออ
กินกับพี่บนก็ได้ ลูกไม่อยู่ลูกไปเที่ยวยังไม่มา
อ๋อเหรอลืมไป
ลูกไปเที่ยวยังไม่มาเลย
ตลาดสุวรรณภูมิค่ะทุกคนเอาทำไมมันมีน้อยก็หยุดปีใหม่นะเนี่ย
ก็หยุดปีใหม่สิ
เออแสดงว่าหยุดปีใหม่นี่ของขายไม่เยอะเท่าไหร่ เธอกินอาหารประเภทไหนวะ
กินจืดนะเราอ่ะ เราไม่กินเผ็ดไม่กิน
เรา
เผ็ดเลย
อยากกินพวกอาหารอีสานปะ
อาหารอีสานก็ร้านนั้น
ร้านทางโน้นเนาะ
ร้านมีวางขายหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตลาดสุวรรณภูมิทุกคนของกินเยอะอยู่นะแต่ว่า เขาหยุดช่วงปีใหม่ เขาหยุดช่วงปีใหม่
เสียใจ ร้านอีสานก็ปิด
เขาไม่มา เขาไม่มาเหมือนกันดีกว่า โอ้ยแล้วของกินถุงมันไม่ทำไมมันไม่มีวะซอยนี้เราไปดูยัง
กับข้าวอีสานต้องไปร้านไอ้ ทางปตท
ทางโน้นเยอะเนาะ
ใช่ อันนี้เขาปิดไง ดูซอยนี้ดิ
มันปิดปีใหม่เนี่ยแหละ
ใช่เขาปิดปีใหม่
ไอ้ถุงมันบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะหรอก เอาพอกินเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรกินกันนั่นไง
ทำอะไรกิน
ไม่รู้ ก็หลายอย่างนั่นแหละ
มีแล้วเหรอ
ก็ไอ้พัดก็จะซื้อมาไง
ไม่แต่ว่าวันนี้เย็นนี้ไงจะกินได้แหละ
วันนี้แหละนี่แหละจะกินอะไรนี่แหละหาดูเนี่ยแต่ไอ้ถุงมันบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะ มีลาบ นี่น้ำตก
เอาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
ดู เดินดูก่อนก็ได้เว้ยจะรีบอะไรนักหนามันเยอะแยะไป
เดินดูก่อน ไม่ต้องรีบ นั่นร้านน่ะอร่อย
ร้านไหน
คนตัวเล็กๆทำกับข้าวอ่ะนั่น
เหรอ เหรอ
ตัวเล็กๆเหมือนชินีอ่ะทำกับข้าวอร่อย
เหรอโอ้ยนี่ถูกว่ะ
ไหน
เนี่ย
กินเป็นเหรอ
กินเป็นสิ แซลมอนน่ะ ถูกนะ
แซลมอนกินเป็นด้วยเหรอ
กินเป็น
โอ้ โอ้ไม่กินเป็น เมื่อคนตัวเล็กๆทำกับข้าวอร่อยคนตัวเล็กๆอ่ะ
นี่ไงเขามีไอ้นั่นเหรอ
คนตัวเล็กๆเหมือนสุนีอ่ะทำกับข้าวอร่อย
สุนีตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กเปล่า
ไม่เล็กอ่ะ
สุนีตัวเล็กไหม
ตัวเล็กอยู่แต่ตูดใหญ่ป่ะนี่โชว์ตูดหน่อยสิ
โชว์ตูดดิ
เอ้ย
มีการให้โชว์ตูดอีกนะโอ้โห ถ่ายให้ถูตูดอีก
ไหนร้านไหน
นี่ไง เดินมา
เธอก็พาฉันเดินเนาะ สุนีนี่ไม่ใช่คนไทยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่มอญแล้วก็ไม่ใช่พม่า แล้วเธอเป็นอะไร นะ
ฮะ
เธอไม่ใช่คนไทย เธอไม่ใช่มอญไม่ใช่พม่า เธอเป็นคนอะไร
ขาวๆค่ะ
คนภูเขา
ค่ะ
<laughs> คนชาวเขา
อร่อยเนี่ย
ไหน
เอาอย่างครับ
เนี่ย
โอ้ย
ถามดูก่อนได้นะครับเด้อ
แซ่บได้นี่
แซ่บบ่
เออ
อีสานบ้านเฮาครับผม
แม่
แซ่บ
นเนี่ย
เออ
อันนี้ลาบ
นี่อ้อมก็แซ่บ
ลาบหมูค่ะ โอลาเป็ด
มีลาบหมูลาบเป็ด
โอ้ยลาบเป็ด
ต้มแซ่บก็แซ่บต้มแซ่บ
เอารอ
อันนี้ต้มแซ่บครับผม
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ไม่เราจะเอาอ่อม
ไม่ใช่ต้มแซ่บกระดูกหมูหมดแล้วครับ
อ้าว
อันนี้
เหลือแต่
เบิดแล้วบ่
ต้มแซ่บเครื่องใน
ต้มแซ่บ เครื่องในครับ เครื่องใน
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกเบิดเบิดแล้วบ่
รวม เบิดแล้วครับ
นี่เด้อ่อมนี่เด้อ่อมเป็น
อ่า
อ้อมหมูก็ได้ครับ
ยังไง อ่อมหมูโอ้ยแต่ว่าหมูนี่ก็คือ
ครับ
แซ่บอีแม่แซ่บรับรอง
เอาไอ้นั่นเปียง เอาแกงอ่ะ
แกงหน่อไม้
ใช่เอาแกงเปิดแล้วก็เอาลาบเป็ด
โอเคครับ
ข้าวเหนียวบ่ครับ
เขาบ่เอาจ้า ลาบเป็ดลาบอาหารอีสานจากจังหวัดใดจ้าเนี่ย
ฮะ
จากจังหวัดใดร้อยเอ็ด
เบิ่งป้ายได้เลยครับ
ร้อยเอ็ดลาบเป็ดร้อยเอ็ดอาหารอีสานร้อยเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง อาหารอีสานอ่ะโอ้ มีส้มตำด้วย
คนร้อยเอ็ดไม่กินเป็ดนะครับ
ไม่กินเป็ดแต่ทำไมมีลาบเป็ดอ่ะ
ครับผมเป็ดดิบไม่มี
โ
ไม่กินกินแต่สุก
อ้ยบ่ได้ว่ากินเป็ดดิบ ข่อยก็ตกใจเบิด เออเล่นมุกอ่ะ
แล้วก็อะไรนะ
ถ้าก็กินลาบ
ลาบเป็ดบ่
เออลาบเป็ด เดี๋ยวเราซื้อผักเราไปซื้อพวกไอ้นั่นต่างหาก
นะ ฮะ
ลาบเป็ด
50 บาทครับผม
เพราะว่าไม่ต้องซื้อไปหลายอย่างเพราะว่ามันจะกินไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี
ครับ
เมนูใหญ่
เรากินไม่ได้บ่
เอาเธอก็ซื้อของเธอเธอจะกินอะไรอันนี้คือเราจะกินไก่ถุงแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่านะ
ใช่ แมน
ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
100ค่ะ อ่ะ
100เงินไทยนะครับ
ไม่ใช่ดอลลาร์เหรอ
ค่ะ
ค่ะไป
ได้แล้ว สแกนจ่ายแล้วเนี่ย ดูดิ
พวกอันกระดูกหมูของเพื่อนน่ะแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกหมู
แมนต้มแซ่บเขาใช้คือผักอยู่ปุ่นบ่ผัก
เออ
ร้านใด
ผักเราผ่านมาตรงไหนวะ ซอยโน้นไม่ใช่เหรอ
ไม่
นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มี
โอ้เขาอยู่ปีใหม่เหรอ
นี่อ่ะเอาผักร้านนี้ก็ได้ นี่ไงผัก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 เยอะแยะผักผัก
กินมื้อนี้บ่
กินคืนนี้แหละ
เออกินคืนนี้
กินเดี๋ยวนี้คืนนี้แหละ นี่ไงเนี่ยผัก
มักแตงบ่
มาแตงกับมะเขือนั่น
เอาที่ไหน
เอาหยิบเอา เอาแตงถุงหนึ่งเอามะเขือถุงหนึ่ง
เอาแตงถุงนึงมะเขือถุงนึง
อืม
แตง
เดี๋ยว ผักกาดแก้ว
ใช่
อันนี้ผักอะไรวะสลัดทอส เอาไหมสลัดทอสเนี่ย
ไม่ต้องเอาไรกินไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะสลัดทอสมันอร่อยอยู่เด้ล่ะอุ้ยทำไมอยากกินไม่เป็นอันนี้กรอบแก้ว
กินบ่เป็น
หอมกาดหอม เอา พรุ่งนี้ก็กินไม่หมดพรุ่งนี้เราก็กินอีกเอาไป ให้เขาใส่ถุง
ตรงเหรียญห้าเนาะ ตรงเหรียญห้าไม่มีเหรอ
เอาไปละทุกคน ตลาดสุวรรณ เดี๋ยวไปซื้อของอีกก่อนเด้อทุกคน พี่น้องพากันไปซื้อกับข้าวมาแล้วบรึงบรึงบรึง ข้าวเต็มโต๊ะเลย มีลาบเป็ดมีแกงเปิดมีทอดไก่มีปลาร้าบองสับเจ้าของ พี่น้องจ้า ผลไม้เป็นผัก
ไม่มี
หง
เอาหุง
รอ
รอแล้วอันนี้กินก่อน
กินก้อนโลด
ทุนี้กินก่อนเลยทุนี้หิวอ่ะแบ่งกินเลย
กินก้อนโลด
กินไปเรื่อยๆ
กินก่อนแล้ว โอ้ยไม่เอา
โอ้ย โอ้ผู้ใดมาอันแกะอันกาแฟ
โอ้ยข่อยแก้ไว้ตั้งมื้อเช้าเด้ข่อยส่งเครื่องนึง เหียเตี๋ย
ไปสิเฮียตัว หัวไอ้แกะเนาะ
ข่อยแก้เราข่อยวางไว้ลิ้มน่ะ
เอาผัก
เอาแล้วเธอไม่เอามา กินนั่นกินนี่ก็ไม่ได้กินข้าวหรอก แบ่งมาก็ได้สุนีนี่เอาใส่ ไม่ต้องเอามาหมดไม่ต้องเอามาหมดหรอก เฮ้ยมะเขือทำไมขวนมัน เหี่ยวยังกะ
ก็บอกแล้วมันเก่าก็ทีนี้บอกพี่ แล้วบอกว่าอย่าซื้อเยอะ ไม่ต้องนี่ จะเลือกตลาดใหม่ๆสด
ว่า พรุ่งนี้เนาะ มีดไม่เอามาเธอก็
อืม
กิน
อ๋อ
ดูข้าวโพดเขา
หวานมาก
โอ้ตาย
หวานคือปากให้กินเลยแล้วอีกปากนึง
เหลือฝักนึงมันจะไม่บูดหรอพวกนี้
ใช่ ไม่บูดไม่บูดไม่มีการบูด การันตีได้เลย
น้ำอัน นี้น้ำอีหยังอะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม น้ำส้มเทใส่แก้วให้มาดามเขาให้หมด
ขวดออกออกตะแกรง
เทให้ลูกค้า
มันเลือก
มาทุกคนกันเถอะ เพิ่งวางสายจากพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ติดอยู่อิสตันบูลจะไม่ได้ไปไหนเลย พรุ่งนี้เช้านั่นแหละ มีปัญหา
ว่า ว่ากับ FC บอก
บอกกับ FC ไอ้จุ๋มบอกว่าเนี่ยเขาประหยัดกินไม่งั้นมันหมดไปแล้วมันจะหมดเพราะพี่นี่แหละ
อืม
ปลาร้าบองตัวเองเอามานั่นแหละ
อืม
ยายเขาพี่เขาไม่กิน เขาไม่กินไอ้นี่เขากินไม่ได้ เอาไว้ให้เขากินกับ ปลาร้าบองกับไก่ทอดกับเธอนั่นแหละ
อืม อืมช้อน
ช้อนมา ที่ได้ช้อนแล้ว
อืม
ข้าวเนี่ยมันผสมข้าวเหนียวหลาย
ช้อน ช้อนช้อนอยู่ตรงไหนไอ้ยังก่อน
มันผสมข้าวเหนียวหลาย
ตีมันแข็งติกัน
อืม
มาจ้ะทุกคนกินข้าวกัน
กินข้าวมันจ้า